นี่แหละครับผมแม้มันจะเป็นสายน้ำเล็กๆแต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขได้ โอ้เหี้ยโคตร โคตรถึกเลยอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ อยู่กับผม MP Six Six Seven นะครับผมคอนเทนต์วันนี้ท่องเที่ยวหาพืชผักตามข้างแม่น้ำแม่น้ำปะน้อยปู่นะครับผมและล่องแพเป็นอันที่พีคที่สุดเลยไปชมกันเลย
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยากจะใช้ชีวิตในป่าอยากจะลองเข้าไปเที่ยวในป่ามั้งหรือว่าอยากคือไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลุยกันเลยดีกว่า วันนี้วันนี้ผม จะขอออกนอกบ้านบ้างดีกว่าเป็นหนุ่มโสดสักวัน เส้นทางแม่งโคตรถึกอ่ะ โอเคโอเคโอเค และนี่คือเส้นทางที่ผมจะเดินลงไปนะครับ ปลาลูกหมามีแพะด้วย โอ้โหแขกรับเชิญครับแขกรับเชิญ เรียบร้อยเลยกู เพ่นดีกว่า เมื่อกี้โดนต้อนรับน้องใหม่ผมจำเป็นต้องเพ่นไกลๆแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะ โดนต้อนรับน้องใหม่ที่ดี ข้ามสะพานโอ้โหสะพาน ยังรู้ วันนี้ผมก็บังเอิญมาเจอซูเปอร์แมนนะครับผมกำลัง ฝึกวิชา <laughs> เก็บตกอีกโอ้โหซูเปอร์แมนครับผม โอเทสนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างริมแม่น้ำแล้วนะครับ เห็นข้างหลังที่ไม่มีต้นไม้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ ยังมีสายน้ำลำธารเล็กๆให้เราได้ ชม นี่ครับตรงนี้ก็คงไม่มี วาย แอล แถวนี้เลยนะครับถ้ามีก็คงจะดีนะครับ เราจะได้ใช้บริการอย่างเต็มที่ ไม่แปลกใจเลยทำไมหลายคนถึงอยากเปิดหูเปิดตาหรือว่าเวลาใครที่แบบว่ามีเรื่อง ให้คิดมากมายครับไม่ยากครับเดี๋ยวสักพักสงสัยต้องโดดน้ำเล่นละ อะไรอ่ะ ที่มันกินได้ที่อยู่ข้างๆแม่น้ำลำธารนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นอันเร่าร้อนสักหน่อยครับผมเพื่อที่แบบจะเรียกร้อนให้กับ เอ่อกระเทยอะไรเลย <laughs> นะผม ตอนนี้ผมก็จะไปหาอะไรผักอะไรที่อยู่ข้างๆริมไอ้ริมคลองริมแม่น้ำเนี่ย ชั่วโมงแล้วครับเนี่ยเพิ่งเนี่ยกำลังมองหายังไม่เจอผักครับเนี่ย โอเคระหว่างทางก็เจอยาสูบนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบสูบยา ตอนนี้ผมมาหาผัก โอ้โห ตอนนี้เราก็เจอแบบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับซึ่งมันเป็นอ๋อขี้แพะนี่เอง
พี่ทำคนเดียวเหรอ
อ๋อตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับเนี่ยโอ้โห อันนี้คือผมเป็นผลงานของอ่า จะเรียกพี่เขาเป็นนายพรานก็ได้นะครับเพราะพี่เขาส่วนใหญ่อยู่ในป่ามันเป็นธรรมชาติมากเดี๋ยวแป๊บนึงครับหามุมกล้องก่อนโอเคนะครับผม ลงทุนเดินมาไกลพอสมควรอยู่นะครับ นะครับแล้วก็
เปิดมากสิ
นี่ครับเราก็ เป็นเซ็นเซอร์กล้องไม่ค่อยชัดโอเค นะครับเราส่วนนี้ครับที่เราเด็ดมาจากเมื่อกี้ ซึ่งมันมีสรรพคุณมากมายนะครับผม การย่อลงมาสั้นๆนี่ครับผมคือผักที่มีการปลูกแม่อะไร
เขาดองอ่ะดองแล้วก็
เอาไว้ดองแล้วก็
แล้วก็ยำอ่ะเขาไปยำ
เอาไปยำกินนะครับ สำหรับคอเหล้านะไม่ใช่ <laughs> เอ่อ อันนี้คือเขาเรียกอะไรพี่รู้ไหมเนี่ย
เอ๊ะผัดอะไรนะ
รสชาติมันออกจะไหมเวลาดองพี่มันต้องใส่มันออกจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
เออใช่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
เออ แล้ว นี่ครับที่จริงมีหลายต้นนะครับอันนี้คือเราอ่านี่ต้นที่ไกลที่สุดแล้วกัน ถ้าขึ้นไปข้างบนมีเยอะกว่านี้ อ๋อนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ปลูกใกล้ๆบ้านนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม ก็จะลองปลูกดู โอเคครับตอนนี้เราก็ คือมันอาจจะไม่ใช่แม่น้ำลำธารที่ใหญ่นะครับแต่ปกติผมเป็นคนชอบแบบว่าแบบผมเป็นคนที่แบบอยู่หรูนะครับแบบไม่ค่อยเข้าป่าเท่าไหร่วันนี้ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แล้วบังเอิญมาเจอแบบนี่ครับ นี่ผมจะมาล่องแพให้แบบ เอฟ ซี ดู <laughs> ทดสอบดูนะครับทดสอบดู มันจะโอเคไหม โอเค มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเราไม่ได้นัดแนะกันมาเลยนะพี่เนี่ย
เออ
โอ้โหสวัสดีครับผม
นั่งนั่งให้มันตรงตรงจุดสิ
มันเป็นเฮ้ย เจ๊เค
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เฮ้ครับ ตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแม่ง Amazing มากเลย ซึ่งก่อนที่ผมจะมาถ่ายนะผมนั่งมาตั้งแต่ ตั้งแต่ข้างบนไกลมากครับใช้ระยะเวลาแบบ ไกลเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับนี่คือประโยชน์จากไม้ไผ่นะครับผม ไม้ไผ่นั่นมีคือทรัพยากรธรรมชาติที่แบบว่ามันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติมันคือทรัพย์สมบัติของ โลกใบนี้ ได้มันมีคุณประโยชน์อะไรมากมายนะครับ สามารถเอาไปทำเป็น อย่างเช่นอ่าผมเคยลงคอนเทนต์ที่แล้วว่าเป็นไม้ฟากสับนะครับ เอาเฮ้ยเฮีย อ๋อ sorry sorry นะครับ ตอนนี้ฉัดค้าง เอาไม่เป็นไรครับผม ในเมื่อมันค้างเราก็นอนนอนอยู่บนบนแพเนี่ยครับ โอ้โหแม่งโคตรเท่เลย นี่ครับ นี่คือการ โอ้ยเป็น แพติดครับผมแพติด พอดีน้ำลึกไปหน่อย โอ้โห นี่ครับผม คอนเทนต์ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเป็น YouTube Short นะครับ ก็คือเป็น เอ่อ เป็นอะไรวะจำไม่ได้ เป็นเกี่ยวกับไม้ฟากสับนะครับ อันนี้ก็คือนี่ครับ ไม้ไผ่อันเดียวกันครับนี่ครับ พันธุ์เดียวกันที่ว่าเราไปทำเป็นไม้ฟากสับคือคุณประโยชน์ไปทำเป็นแพก็ได้ หรือว่าจะไปทำเป็นช้อนส้อมหรือว่าไปทำเป็นถ้วยจานเก่าๆสมัยก่อนนะหลายคนก็คงจะเคยเห็นนะ แต่วันนี้ผม มาล่องแพโดยการแบบเหมือนระบายเหมือนแบบมาสนุกสนานเที่ยวบ้าง แต่ผมก็จะไม่ทิ้งขยะเรื่อยไปนะครับ จะไม่ โอ้ยหมดพอดีเลย อันนี้เราจะไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เรากินหมดแล้ว เราก็จะ เอากลับไปทิ้งที่ขยะให้เป็นที่นะครับ เราจะไม่ทิ้งในป่า เราเอามาเราก็ต้องเอากลับ ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และตอนนี้มันก็ถึงจุดมุ่งหมาย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดอันนี้นะครับ สิ้นสุดการล่องแพนะครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับผม ช่วงนี้กำลังดี ยิ่งหน้าฝนก็ยิ่งดีครับผม ล่องได้ครับผม จริงๆครับ นี่แหละครับผม แม้มันจะเป็นสายน้ำเล็กๆ แต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขได้ โอ้เหี้ย สุดยอดเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test วันไหนที่ท้อแท้กับชีวิตนะครับผม มาล่องแพกับผมได้นะ โคตร